ฟุตบอลไทยลีก matchday ที่ สิบเก้า ของฤดูกาลลุยกันต่อเลยนะครับ สัปดาห์นี้เตะกัน สาม วันครับ เริ่มต้นวันนี้มีคู่ Friday Night หนึ่งทุ่มตรงนะครับ นครปฐมยูไนเต็ดพบเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ สถานการณ์ของทั้งสองทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่สบายใจซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยไล่ไปตั้งแต่อันดับ เจ็ดเนี่ยนะครับ มันยังเรียกว่าสุ่มเสี่ยงในโซนที่จะไปอยู่ในโซนตกชั้นได้นะครับนครปฐมยูไนเต็ดเองพวกเขาตอนนี้สถานการณ์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ เก้า นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดอันดับที่ แปด นะครับ ทั้งสองทีมมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนเท่ากันนะครับ ซึ่งมันห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยอยู่ สี่ แต้มด้วยกัน ก็ไม่ปลอดภัยซะทีเดียวละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงแล้วลุยเต็มที่แน่นอนนะครับ นครปฐมยูไนเต็ดไม่ชนะใครมา สาม เกมแล้วนะครับเป็นการเสมอมา สอง เกมล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็คือบุกไปเสมออุทัยธานีครับ วันนี้ได้ทาคุอิโตะกับเลซี่อโปเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาสภาพทีมก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ประสานงานกับกาฟาดูโลซินมี จิตปัญญาที่สุด เอวันโดเปาลิต้า ก็เรียกว่าวันนี้เอ็กบาร์นาวาเนี่ยได้ผู้เล่นที่ full team นะครับ ขณะที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาเนี่ยโอ้โหไม่ชนะมากี่เกมแพ้มาสามเกมรวดอ่ะ ก่อนที่เกมที่แล้วจะปลดล็อกเล่นในบ้านเอาชนะ บีจีปทุมยูไนเต็ดไปอย่างสุดมันเลย สองศูนย์ นะครับ ตัวผู้เล่นไม่มีใครที่ติดโทษแบนครับ แล้วสภาพทีมก็ค่อนข้างลงตัวมากขึ้นกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยกลับมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับ กองหลังก็มี อีเจทองเนี่ยมายืนคู่กับวีลองแน่นเลยทีเดียวนะครับ ตรงกลางดาวรุ่งอย่างคณะคำยกทำงานกับพวกพี่ชายอุทาได้ดีครับ แล้วก็แนวรุกมีวิลเลียมปอมมีปรเมศอาจวิไลแล้วก็มีทีเด็ดที่เจริญศักดิ์วงกรก็ถือว่าค่อนข้าง full team เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไปเจอกันเนี่ยผมว่ามัน full team ปึกประจนกันทั้งคู่นะครับ น่าจะสู้กันได้อย่างสนุกนะครับนครปฐมเองแพ้ในบ้านมาสองเกมติดแล้วนะครับ เคยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเสียแต้มยาก ช่วงหลังๆก็มีแผ่วไปบ้างขณะที่เมืองทองผมว่าโมเมนตัมทีมมันกลับมาละ เกมวันนี้เนี่ยโอกาสออกเสมอสูงนะครับ นครปฐมเนี่ยผมว่าน่าจะ ไม่ถึงขั้นที่เอาชนะเมืองทองได้ เกมที่เคยเป็นทีเด็ดในบ้านมันเริ่มแผ่วๆไปละโอเค ดีขึ้นมาก็จริงนะว่ามันช่วงหลังๆมันทีเด็ดมันเริ่มน้อยลงไปละนะครับ ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยเมืองทองเนี่ยบุกไปเยือนนครปฐมเนี่ยมีลุ้นที่จะคว้าแต้มกลับออกมาหนึ่งแต้มมีแน่ผมว่าเมืองทองไม่แพ้นะครับลุ้นถึงสามคะแนนได้ไหมผมว่าก็เป็นไปได้เพราะตอนนี้สภาพทีมดูแล้วมันลงตัวมากๆ ตัวใหม่พวกญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็กลับมาช่วยเสริมทีมได้เยอะขึ้นนะครับนครปฐมก็จะสู้อย่างสนุกแหละเกมโอกาสออกเสมอมีสูงแต่ว่าถ้ามีผู้ชนะผมมองไปที่ฝั่งเมืองทองเชื่อว่าเมืองทองมีลุ้นที่นครปฐมวันนี้ครับรอเชียร์กันได้หนึ่งทุ่มตรงดูบอลให้ถูกต้องลิขสิทธิ์นะครับสมัครแพ็กเกจบอลไทยกันเลยครับ